สวัสดีครับผมครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับเจ้าตัวนี้นะครับผมนั่นคือเทปวัดน้ำหนักสัตว์นะครับผม นี่ก็ เราสามารถหาซื้อได้ตาม ช้อปปิ้งทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือว่า Shopee นะครับเดี๋ยวผมจะมา รีวิวสั้นๆให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปทดลองใช้ในสัตว์อีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมวิธีการนะครับก็คือเราก็ดึงตัวนี้ออกมาเลยนะครับผมเมื่อเราดึงตัวนี้ออกมาปุ๊บนะครับผมมันก็จะมี2ด้านนะครับด้านสีขาวด้านสีขาวนี่ก็จะเป็นสัดส่วนที่เป็นเซนติเมตรนะครับเพื่อนๆครับผมแบบนี้นะครับเราดึงไปเรื่อยๆนะครับกี่เส้นลองดูนะครับดึงไปเรื่อยๆครับผม เป็นคำตอบนะครับโดยประมาณนะครับผม2 เมตร 50วิธีการเก็บก็กดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับมันก็จะวิ่งเข้าไปเองเลยครับผม นะครับง่ายไหมครับฟึบการประเมินน้ำหนักประเมินอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้มันจะเป็นสเกลนะครับวัดน้ำหนักของหมูหรือว่าสุกรนะครับพิกพอกตัวนี้นะครับผมของสุกรนะครับวิธีการง่ายๆครับผมเราก็เอา ตัววัดนี่แหละครับผมดึงออกมา แล้วก็วัดรอบอกหมูนะครับผมวัดรอบอกตรงนี้เห็นไหมฮะประมาณนี้แหละนี่เห็นไหมครับง่ายๆวัดรอบตรงนี้หมูกำลัง ยืนอยู่แล้วก็วัดแบบนี้เลยสมมติเนาะอันนี้มันเป็นตุ๊กตาหมู มันเนี่ยกำลังร้องอยู่ครับผมสงสัยเราจับมันสมมติว่าวัดได้90เซนแบบนี้ นะครับได้90เซนติเมตรนะครับเราก็พลิกสีเหลืองมาเลยครับ พลิกสีเหลืองว่าเซนติเมตรอยู่แถวบน90เซนคือตรงนี้ครับผมเพื่อนๆครับที่มือผมเห็นไหมครับก็จะได้น้ำหนักหมูโดยประมาณ56กิโลกรัมประมาณนี้อาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังดีกว่าการกะด้วยสายตานะครับอีกสัตว์2ตัวนะครับก็คือเราดึงมาเรื่อยๆครับ2ชนิดนะครับเพื่อนๆก็คือตัวบนนะครับ beef cattle นะครับก็คือเป็นโคเนื้อนะครับวัวเนื้อนะฮะส่วนข้างล่างคือ dairy cattle นะครับอันนี้วัดง่ายมากนะครับสมมติว่าเราดึงไปใช่ไหมครับผมผมขอ ลองทดสอบวัวนมก่อนสมมติว่าเราวัดได้95เซนวิธีการอ่านค่าน้ำหนักวัวนมง่ายๆครับ95แล้วก็พลิกมาดูเลยครับผม นี่ครับผมน้ำหนักวัวนมอยู่ที่ตัวนี้79กิโลกรัมนี้วัวเนื้อทำไงครับวัวเนื้อเนี่ยเขาจะเริ่มต้นน้ำหนักที่ นี่ครับผมน้ำหนักที่268 กิโลกรัมก็เป็นโครุ่น สมมุติว่าเราวัดระบบได้สมมตินะ ผมสมมติ 184 เซนติเมตรอย่างนี้ครับ เราก็พลิกด้านเลยครับผมเห็นไหมครับวัวเนื้อก็จะน้ำหนักอยู่ที่ 544 กิโลกรัมโดยประมาณวัวนม 504 กิโลกรัมโดยประมาณเห็นไหมครับยังไงก็แล้วแต่ครับมันก็เป็นค่าที่เป็นการกะประมาณแต่ก็ยังดีครับการกะประมาณตัวนี้เราอาจจะมีประโยชน์เช่นการที่เราจะให้ยาให้อะไรต่างๆนะฮะตามสัดส่วนของน้ำหนักของสัตว์ส่วนการซื้อขายจริงๆถ้าจะให้มันมาตรฐานแล้วก็ยุติธรรมทั้งผู้ซื้อผู้ขายคงจะต้องใช้วิธีการชั่งด้วยตาชั่งจริงๆนะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาทดสอบการใช้กับสัตว์จริงๆให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันอีกทีหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ